กลับมาอยู่กันต่อช่วงนี้กับ Inside Hot News นะครับศิลปินดารามากมายครับเข้าร่วมงานแถลงข่าวงานนี้นะครับสำหรับเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเก้านี้เพื่อประชาครับ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจึงจัดให้มีงานเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเก้านี้เพื่อประชาเปิดโอกาสให้ประสบนิกรชาวไทยครับแสดงออกถึงความจงรักภักดีเพื่อระดมทุนสมทบรายได้สร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาโรงพยาบาลศิริราชโดยงานครั้งนี้ครับเป็นงานเดินวิ่งที่ไร้ซึ่งการแข่งขันและไม่จำกัดอายุครับเพื่อร่วมสร้างประวัติศาสตร์ความดีเพื่อแผ่นดินโดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับพร้อมเหล่าคนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตรวีวรรณเป้ทวีฤทธิ์โจนัสแอนเดอร์สันโนตวัชรบูรณ์แพนณัฐธิดาเบนซ์มนัญญาครับและอีกมากมายรวมทั้งศิลปินจาก True เอ เอฟ ของเรานะครับแม็กกับพี่สอนเบนซ์จิรโรจน์และน้ำกัญญ์กุลณัชครับก็เข้าร่วมงานแถลงข่าวอย่างคับคั่งเลยแหละครับ
ดาดฟ้ายังเป็นลานเฮลิคอปเตอร์ รวมพื้นที่ใน
เหรียญวิ่งส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะกลมครับ แต่ว่าเหรียญวิ่งในงาน
เราสามคนนะคะก็เป็นตัวแทนจากค่าย True Fantasia นะคะ มาเพื่อแสดงความแสดงพลังของเรานะคะ เพื่องานก้าวนี้เพื่อประชานะคะ ก็เป็นงานเดินวิ่งการกุศลเพื่อหารายได้ไปสมทบทุน เป็นตึกที่รองรับประชาชนทุกวันนี้เพราะว่าคนไปหาหมอที่ศิริราชเนี่ยเยอะมาก เป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าเขารับไม่พอจริงๆ เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่
เมื่อกี้เขาที่ฟังนี่ตกวันละหนึ่งหมื่นคนเลยนะ คนที่มาร่วมวิ่งเนี่ยจะได้ทั้งเหรียญแล้วก็เสื้อด้วย เป็นเสื้อที่เป็นเอ่อนี่อย่างแบบนี้เลยแบบที่เราใส่นะคะ
แล้ว เนี่ยครับแล้วก็มีคอโปโลด้วย
อ่าเป็นฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ
ใช่ครับ
แล้วก็เหรียญเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกแล้วเป็นความพิเศษปกติอ่ะคนวิ่งเนี่ยจะได้เหรียญวงกลม
กลมแต่อันนี้เป็นเป็นรูปหยดน้ำ
อ่าเป็นหมายถึงเป็นน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยก็คือพระราชทานชื่อนี้มาด้วย อาคารนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่ พรรษา
แล้วก็สามารถสมัครเข้ามากันได้ครับมีสองระยะก็มีระยะหกกิโลเมตรกับสิบสองกิโลเมตรครับเหมือนเรามาร่วมกันแสดงพลังถวายแด่ในหลวงครับก็ เรามาได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยเกิดมาเรามีโอกาสไม่เท่าเทียมกันครับคือเหมือนนี้เราก็แบ่งโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามารักษาถึงเขาจะไม่มีเงินบ้างมีเงินบ้างก็สามารถเข้ามารักษาที่นี่ได้ครับคือเรามาช่วยกันทำบุญ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันทำให้ประเทศไทยเราแบบเขาเรียกอะไรใช่ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นนะ
วิชาชีพใด
คนไทยทั่วประเทศจะสัมผัสได้ถึงความรู้รักสามัคคีตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในงานเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติก้าวนี้เพื่อประชาพร้อมกันวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับ เพื่อไม่ใช่เพื่อการแข่งขัน
ค่ะ อืม
อย่างเดียว
ค่ะ
งานนี้นะทุกคนสามารถร่วมกันได้นะครับ ก็แสดงพลังกันอีกครั้งหนึ่งก็คือน่าจะเป็นการเหมือนเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเขาเรียกว่าต้อนรับวันพ่อด้วยที่จะถึงในสิ้นปีนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะลองติดตามรายละเอียดแล้วก็ร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับ